ยกให้ทุกท่านนะครับผมคนชื่อแพ้มาเกมไหมครับเอ้ยเกมไหมครับกับมินิเกมซ่อนหานั่นเองนะฮะกูก็ไม่รู้ว่ากูอ่านไม่ออกอยู่เฉยอยู่เฉยเนี่ยใครอยู่ข้างๆผมเนี่ยอยู่เฉยฮะ
ท่อนไม้ใช่ไหม
แพทแพทที่ปลอดภัยสุดแล้วแพท
เนี่ยใครใครเป็นตัวโน้ตเพลงเนี่ยอยู่อยู่ข้างๆผมเนี่ยอยู่เฉยฮะ
อ๋อเราเองเราเอง
กด เออกดชิปไว้ฮะกดชิปไว้
มันมันแหลกวะ
โอเคนี่ก็มาตอน part สองเลย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโดดไม่ขึ้น
ฟิวฟัก
หาย
ถ้าถ้าจุดพลุอ่ะเห็นเห็นคุณเห็นพลุอันที่สองไหมฮะมันจะบวกสามสามตังค์นะฮะ
อุ้ยเจอคนด้วย
บ้านใครรถเสียงดังจังวะ
ท่อนไม้ตรงไหนวะ
ไม่บอกฮะ ผมเป็นไอ้ตัวทอดไม้อะ
เฮ้ย ไอ้ทุกกู
คนซ่อนคนซ่อนสามารถเป็นคนซ่อนคนซ่อน
เล่นแทง
ได้ตีได้นะจ๊ะ
ตีได้ทั้งนั้นฮะมีธนูไว้ตีก็ดี
เฮ้ยมาคนมาด้านหลัง
ฮะ
คนมา
ให้เหรอ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยใครยิงมา
อ๋อพี่ยิงครับพี่ยิงครับแต่พี่บอกพี่อยู่ไหนครับ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
น้องแพทน้องแพท
ครับผม
น้องแพท พี่บอกใครอยู่คนเดียวอ่ะ ใครอยู่ข้างล่างกล่องโน้ตอ่ะขึ้นมาหาพี่ได้เลยจ้ะ
ไหนวะ
พี่อยู่สูงสุดยอดเลยเว้ย
เยี่ยมเลย
ใครมาหาพี่ก็โคตรโชคดี
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว <laughs> ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เห็นพี่ป่ะน้องแพทเห็นพี่ป่ะ
พี่ข้าวใช่ไหม
เออกระโดดใต้ๆอยู่ข้างบนเลยนะ
เห็นแล้วฮะเห็นแล้ว
ก็สบายอ่ะมามาหาพี่เปล่า
<laughs> จุดพลุดิจุดพลุจุดพลุมันเพิ่มตังค์อ่ะ
มาหาพี่เปล่า
ผมจะไปไงอ่ะ
ไหนวะ อ๋อ
เฮ้ย
อู้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโคตรสบายอ่ะ
จุลิน จุลินไปป่ะจุลิน จุลินไปป่ะจุลิน
ฮะ ไปไหน
แบบ ไหนว่าบันไดเออกูเจอบันไดละ เฮ้ยธนูใครเนี่ย
เฮ้ยมีคนยิง
ใครเจอพี่วะ
ยิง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 
อุ้ยโอ้โหขึ้นมาหมดเลยอุ้ย
เร็วเร็ว เร็ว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 เกมตีมันลงไปนะเกมตีมันลงไปนะ
ยิงมันยิงมันยิงมันลงไปยิงมันลงไป
เกมตี ไหนวะมันอยู่ไหนวะ จุดพลุดิจุดพลุดิใครมีพลุจุดพลุฮะอุ้ย
โอ้ยระวังตายจ้ะ
อ่าจุดพลุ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  เยี่ยม หลบดิยิงมันดิยิงมัน
จะเอ๋
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ไหนวะอุ้ย
ระวังระวังระวังนะระวังนะทุกคนระวังนะ
โอ้ยเชิด โอ
โคตรส้บายอ่ะ
โอ้โดนโดน
เออ อุ้ย
อุ้ยอือน้องแพทระวังตายน้องแพท
ครับผม
โคตรสบายว่ะ
เดือน
เออ ลาก่อนลาก่อน ลาก่อน
น้องแพทน้องแพทจะตายน้องแพทจะตายน้องแพทเหลือกี่นาทีสามสองหนึ่ง
เอ้ย
ศูนย์เย
เรียบร้อยจีจี้
แม่งเอ้ย
เยี่ยม อ่ะ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ใครเป็น